สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในยามในช่วง บ่าย วันนี้บ่าวอาทิตย์กำลังเดินทางเข้าป่าวันนี้ วันนี้เปิดคลิปแบบบ่ได้จอดรถแล้วได้ <laughs> พา วันนี้ไปนำกันสองคนครับนายพรานดู นายพรานไก่เฮาเลย เพิ่นก็ไปถ่ายอยู่พูนเลย บอกให้เพิ่นไปถ่ายข้างหน้าจักเพิ่นสิถ่ายอยู่จุดใดนะ ฝนก็ตกว่านนี่ก็เอื้อนว่านนี่ อันนี้ก็สิลองเข้าป่าไปเลาะเบิ่งห้อยเบิ่งหยังลองเบิ่งนะ โอ้ฝนตกมีน้ำมาได้เชิญ จับอึ่งได้เลยแล้วนี่น้ำซ้ำนี่ นี่ จับอึ่งได้เลยน้ำนั่น ไป ไปต่อฮะ เบิ่งท่าทางนี่ฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ตกนะเบิ่งนี่ น้ำมันไหลทางตกแห่เติบฝน นี่นะ
ในห้อง
อ่ะบัดนี้ก็ มาหอดบนพักเลยก็สร้างที่พักก็เลยนะพวกเรา บ่ได้เว้ายาว
อยู่อย่างนี้น้อยหนึ่งน้ำ
เออยันฝนตกห่ำดิ คึมๆอยู่ นี่
ป้องกันไว้ก่อนนะ
คึมๆอยู่
ตกมามันเอาน้ำมาทันดิ
เออ แต่ไก่เฮาก็คันดีขนาดมาหอดก็ได้ นี่เอามาสองตัวคือเก่า ไก่แม่ตัวหนึ่งอยู่พู้
เห็นปล่อยแล้วท้องตัว
ว่าแต่ได้ยินเสียงไก่คัน เกียมเราได้เพิ่น วางยาในไก่คันหูตั้งเลยในผ่านเฮา เออ
สายต่อเนาะ
เจ้ายาคันอยู่ไสน้ำ
ถึงไหนถึงกัน
<laughs> อ่ะบัดนี้บ่าวอาทิตย์ก็สิไปคือกันก็สิเกียมเครื่องก่อน เกียมเครื่องไปไปหาเลาะเบิ่ง จุดบอล พุ่นแหละ แถวยอดน้ำค่ำพุ่นแหละแถวพุ่นแหละ นะ เครือหมักยางอันนี้ นี่หมักยาง ยังหมากหน่อยๆมันจะสุก หมักยางดง อันนี้เป็นผักกูด นั่นเบิดเลยผักกูด แถวนี้น้ำบกเบิดเลย น่าสิยังอยู่แถวถึง แถวนี้แถวกลางๆ อะไรยัง คือหมักย่างแต่บ่แม่นหมักย่างนะ โอ้หอมเลย แต่นอนหลาย โอ้ เฮ็ดไงดิ คือเฮ็ดสีนี่ เฮ็ดลิ้นจือเฮ็ดสีนี่ มีหลายนะผม เต็มไปเบิดเลยผมในคอนนี่ ยาวไปเลยผมเฮ็ดดำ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  มีลายเลย น้ำบ่มีเลย หึ แม่นบ่หมักย่าง หมักย่างเนี่ยนี่ หมักย่างป่านี่ โอ้ มีหมักสุกหล่นเลยมันต้องมี เครือแน่นอน ที่เทิงพวก แต่บ่เห็นหมักเรืองเห็นแต่หมักเขียว หมักเรืองหมักเดียวนี่บ่ หมักเดียวนี่ก็กินเพราะหมักเดียวนี่แหละ อืม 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 ชม อย่างมันนี่มันเจอหมอกใหม่ อยู่ถึง แดงหุ่งเลย แม่นบ่หมักยางสุกหุ่งมันคือแดงเลย ไปเบิ่งไกลๆก่อน คือหุ่งที่ แม่นบ่ได้เครือหมักยาง แต่บ่ได้หล่นนะโอ้หล่นๆอยู่หล่นอยู่ กินได้ใครที่มาอย่างเด้ แดงๆนี่มาอย่างเด้ นี่บีบกับเขานี่ เบิ่ง มาอย่างเด้ ชิมก่อนเบิ่ง คือสิบ่เบื่อที่บ่ หวานเด้ นี่ย่างมามาเจอ โมเมนต์มาอันเดียวกันบ่นี่ กับที่บ่าวที่แกงอย่าง พี่สิหมาอันเดียวกันนั่นแหละจักหมาอีหยังนะทุกคน กินได้อีบ่เด้นี่ ทานได้หูคอมเมนต์มาบอกให้เนาะ ว่าหมากนี่เป็นหมากอีหยังคืองามแท้ ปิดเอาตัวนี้ ใบ เป็นอันนี้ใบ บัดนี้ก็มาหอดบนผักบนเสาเลย ฝนก็เริ่มตกแล้วบัดนี้ ลงเม็ดแล้วฝนก็ได้ ฮ่า โธ่ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว กลางฝาก่อนบัดนี้ เอา สิเอาแนวใดก็จังว่ากันบัดนี้ ก่อนอื่นบดเอาผ้ากางไว้ก่อนพกไว้ก่อนแล้วเอาเครื่องมาป้าไว้นี่ นี่ นะแล้วเขาจัง ว่ากัน สิปกแนวใดต่อ อันนี้มันบ่ไหลเข้ามาแน่นอนนี่มันบ่ไหลเข้าไปแน่นอนเพราะว่าทางนั้นสูงกว่า ไหลเข้าก็สิฮอดตัวนี้ นะ นี่แหละ บนผักยามพ้น
มันบ่กล้าเข้าใกล้ใส่หยัง
นี่อันนี้ผ่านมาเลย เป็นจะได้
โอ้ย
มานอยู่บ่
บ่บ่ขึ้นกลัวขึ้นกวางอยู่
ฮะ
ขึ้นกลัวขึ้นกวางอยู่วะอิหยังก็บ่คันบ่กิน
โอ้บ่มานเลย
ไปบ่คัน
สิกินหยังสับบัดนี้
อาการคือเก่าหั่นแหละการเขียด
ก็เครียดอีกเลย เอาแล้ว
<laughs> เออเด้อมันบ่ได้
เอาบัดนี้ก็สิพากันไปก่อน ไปหาหลอกการก่อน หาหลอกไปใช้หม้องมือไปการ เครื่องเฮาก็สิป้านี่ อุปกรณ์เฮา ไก่ตอกับสิป้าไว้นี่ สองโตอยู่สูงปานนี้บ่เป็นหยังตี
อิหยังดอก
เอ อย่างมานี่มาเจอกลมหมกหวาขาวทุกคน นี่หวาขาว สุกแล้วบ่นี่ฮะ สุกไหนไข่ที่เนาะ ยังบ่ทันสุกซ้ำบางบ่เข้าเนาะ
โอ้ยผู้
ป้าก็พอออกอยู่ป้า
ผู้อึดตั้งไปแล้ว บ่อนบ่
ป้าพอออกอยู่แต่ว่า น้ำดำอีหลี น้ำใบไม้เนาะมันไหลบ่ทันเบิด น้ำเน่า ฝนตก เที่ยวนี้ไผใหม่เบิด จักผู้ใดจุดเนาะ โอ้น้ำ ฝนตกน้ำสุครั้งแรกเลยนะนี่ บ่อยากปานใดเนาะ แต่ก็ใส่หม้องได้อยู่เบิ่งส่ง <laughs> ใส่หม้องแล้ว เดี๋ยวปลาซิวหน่อยช่องโต กับผักน้ำ อึ่งก็ได้ยินแต่เสียงห้องเพราะว่ามันบ่ทันได้มืดเด้ เดี๋ยวเราสิไปหาหม้องนั่งพักจุดใดจุดหนึ่งเราจัง สิมา กะให้มันมืดก่อน บัดนี้ก็พากันนั่งพักก่อน เนาะให้มันค่ำก่อนเนาะ ผู้หาวนอนเลยยังนอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้ สิไปการบ่มื้อแลงนี่
ไปอยู่ดอก
ก็รู้ว่านอนไปตื่นก่อนจังไป
ตื่นตื่นไปแล้ว
<laughs> เมื่อยเนาะ หึอึ่งไอ้ดู
คำอยู่
มันยังอยู่ในถ้ำอยู่
เออเออมึงอ่ะ
อึ่งมันบ่ทันออกมามันบ่ทันมืด ถ้าอึ่งมืดถ้าจะสิย่างเลาะลง การอึ่งลงเลย นี่ การอึ่งลงไป เลาะไปตามห้วย
เดียดก็ยินของอื่นเนาะ
แล้วก็สิเลาะ ขึ้นมาตามด้านบัดนี้ ด้านอยู่ถึง เลย เริ่มห้องแล้วเด้อึ่งกบก็ห้องอึ่งก็ห้องเขียดก็ห้อง เซลๆเลย
บ่ทันละมืด
ยังบ่ทันมืดซ้ำ หาวขนาดเลย
คนมาแล้ว
ไปบัดนี้พากันไป ตามเสียงอึ่ง อึ่งห้องอยู่เทิงขึ้นไปเทิง โอ้ห้องอยู่เทิง เจ้าของอยู่ดงหรือว่าห้องอยู่ห้อง นี่บ่มันหมดได้นี่บ่
เออมันไม่ทำ
โอ้มันมีนับเลยนี่ เฉพาะมันจะห้องเนาะ อืม นี่จักตัวฮะ นี่อึ่งจักตัว
นี่หาโต
โอ้ นี่สี่ห้าตัวเลย
หกตัวซะ
อืม มาก่อนข่อยมาไวเนาะเจ้าเนาะ
อืม
โอ้คักแล้วคักแล้วไป ฮะ เอ้าได้อีกบ่นี่ ท่านเสือเนาะเจ้าเนาะ โอ้มันอยู่ในนี่เนาะ ลบไปลบมาขันเอาขันเอา
มันยังหลายตัวอยู่ จับตัวหนึ่งซุ่มนั้นมันลงไป
โอ้ตกไง อุ้ย <laughs> บ่เห็นนะเงียงแถวหาดก็เลย ยินแต่เสียงทางหน้า บ่เงียงหาดและเงียงแถวโบกเอาการแถวหาดนี่บ่ได้ นี่อึ่งแม่นบ่อึ่ง เห็นแต่ตานี่แม่นบ่
อืม
อืม
อืมเด้อ
เอาแล้วลงขึ้นเลยทุก
เอ้ย บ่เลิกแล้ว
อีหลีบ่
อืม มันขึ้นมาปานนี้
โอ้เห็นเลยนี่ นี่
เปลี่ยนไว้คือหยังนี่
ตัวใหญ่เลยอึ่งยาง <laughs> เอาไปยางยางยางพูดพูดไปมองมันดังพูด ไปมองมันห้องพูด มันจะนเขาจะมาก่อน แข่งขันเลย จับอึ่งนี่ ฝนก็สิตกบ่ฝน ได้บ่เลย โอ้อีกตัวเดียว เอาลงดีดีเอาลงดี
กบกบ กบกบอยู่เลย
ฮะ
กบกบ
กบบ่ มันไปแล้วบ่กบ
โอ้ว่างผมจะมา
ในโบกหน่อยๆเอ้า ก็แขนเสือใส่ก็ก็ยังมันห่องได้ลายโตอยู่
มันหมดเลย
โอ้แบบมันต้องอยู่ในโบกหน่อยๆเลย เลิกยังว่าโบก
จะได้กบเห็นกบอยู่ดิ
โอ้ เลือกกบ อ่าเฮ้ย ใหญ่ไปไหน โอ้คักแล้วคักแล้วโอ้เดี๋ยวนะเอาลงก่อน อ่ะ นี่ เขายิงเขายิง นี่แหละมันอยู่ในโบกเลยละ
อ้าวเลิกได้อาทิตย์
เลิกบ่ โอ้เลิกแล้วเอาบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเฮ็ดได้ ยังบ่ถึงอยู่บ่
อืมมัน บ่เห็นเห็นอื่นสองตัวนะ
บ่ได้ซ้ำ
ไปไปที่
เด้ นี่ เอ้ยอึ่งอีเลยอึ่งยาง อึ่งยางหน่อย <laughs> บ่อยู่นี่บ่ดีดี นี่ <laughs> อย่าคอยลง อ๋อ อืม ตัวหนึ่ง อึ่งย่างใหญ่ ตัวใหญ่แน่ ที่สอง โอ้เต็มท้องเลยแมงเม่าเต็มท้องแล้วมันลงแล้วแหละ หมุนขึ้นไม่ก็มี อันนี้แมงเม่าเต็มท้องเลยนี่ คือสิเป็น อิ่มเลย ไปบัดนี้กลับบัดนี้ ในบ้านเพิ่น ถืออึ่งกลับ เมื่อฮอดบอนสิสรุปไปฟังสรุปไปเบิ่งว่าเฮาได้อึ่งจักโต ตอนนี้บ่ได้เอาแฟลชมานำเลยมืดๆแน่ บ่ว่ากันเนาะ <laughs> มาบัดนี้ก็มาฮอดหมองฮอดบอนแล้ว ในผ่านเฮาก็ดังไฟลุกทึนทึนโอ้ ขนาดพื้นคนมาใส่มาใส่เห็นว่าพื้นเพิ่นลายก็
มันหอชมอีดีบ่มีผัก
จะได้โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่มันมีพื้นปะ
<laughs> มันมีพื้น
ไม่รอไกล
<laughs>
ต้องมองไป
นี่
พื้นดัง
มื้อนี้ถ้าฝนตกเฮาก็นอนนี่แหละ สบายแล้วนะ หัวก็สิหัวเล็กๆน้อยๆกันถ้าว่า ฝนตกแห้งก็ได้ คือสิบ่หัวแห้งหรอกเนาะ คือสินอนได้อยู่ดอก <laughs> นี่
บ่ได้ก็พากันนั่ง
อื่นเขาได้มา เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งก่อน เจ้าฮักขาบ่ได้บ่นี่ เออ บ่ข่อยก็ฮักขาคือกัน หลายตัวเติบได้ โอ้ หลายตัวเติบ ประมาณเศร้าปลายเท่าไหร่ อยู่เสอยู่ส่งอยู่แจ้ผมแม่นเบิด
บ่นั้นยังบ่ได้เนาะ
คืออยู่ พวกเขาเจ้ามานน้ำล้างเขาเฮงบ่ได้สับ ได้บุรซีหาโต อย่างเก่งก็ได้
ไปเชิญไปเชิญหมอนี่เห็นแกเปิดอยู่
อืมโอ โอเคอยู่เด้สำนี้ เขาเสร็จยังกินได้ดู โอ้เขามีกบด้วยเนาะ
นอนครบ
กบเขาก็สามโต สองโตก็เป็นเป็นตัวหนึ่งก็มุนยิ่งเอามันเฮหลาย <laughs> ขนาดในผ่านเห็ด
ตัวใหญ่สิเนาะ
คนที่ไข่กับตัวเก่านี่ก็มีอยู่มันหักมันเห็น มันได้อยู่ดอกไอ้ดูเอ้ย เอามาลูก นะวันนี้เขาเสียอยู่ให้กินก่อน เอามาไล่เติบ ก็คือเขาสิเฮ็ดเมนูต้มกบ ต้มกบปน จักสิสัวจักสิปนเบิ่งก่อน ต้มก็ต้มเอา ประดาบโตดอกเอาบ่หลาย เพราะว่า มันกบใหญ่มันกบเฒ่า
มันได้ถึงตัวได้เนาะ
อืม
<laughs> กันได้ถึงหัวเองก็
มันก็บ่ว่าได้มันก็ได้หลายเติบได้
กินข้าวดิ
กินข้าวออกเนาะ มาค้ามใช่ค้ามหน่อยเอามาแต่บ้าน
ก็ลืมเอานะ ข้าวไปน้ำงูอ่ะ
มีอยู่ โอ้ โอ้ นี่ พาหมอกับบ่อยากกันนั้นไปได้ นี่ เอาบัดนี้ก็สิเอากบไปใส่หม้อก่อน พดแหละปรุงลงมาก่อนใส่ข้าวหันบ่ได้เด้มันหอน ไข่ทีบเลย เอา ข้างใหม่รอบสองใส่แล้วก็ได้ ซ้ำเพิ่นสิเปื่อยนี่บ่แม่นง่ายเด้นี่
กู
กบฤดูนี่โอ้ย เปื่อยยากคือหยังนี่ สิพดอยู่บ่ คือสิพดแล้วเนาะ แต่ว่ากบฤดูนี่ฮะกบใหม่นี่ฮะ กบเฒ่าซะนะนี่ฮะเอาตัวบักใหญ่เลย คือสิบ่ได้ เปื่อยง่ายๆดอก นั่งเผาอยู่นี่แหละมันบ่เฒ่า
มันต้องนอนเถอะ
นั่งเผาต้มกบอยู่นี่แหละ ก็คือมื้อนี้ก็ที่แรกก็ว่าสิป่นเนาะ แต่ว่าคนไปคนมาไปเจอข้าวคั่วแม่บ้านเพิ่นแต่งให้ เลยสิซั่วเอาซะ ต้มซั่วเนาะ
อืม
เอาสีส้มๆเอาข้าวข้าวคั่วใส่หอมๆ เอาหัวบัวใส่คักๆบ่ ออกมาได้เห็นภาพเลยอยากเข้าได้ก็มันนี่
หิวข้าวกินหยังก็เสียเลย
เออ เห็นภาพแล้วเว้ามาก็ได้ มื้อนี้คนหลายนี่เนาะ ขึ้นมาเยืองอื่น เห็นหลายคนเลยเด้
แต่ว่าอื่นก็บ่ออกผู้ใดผู้บ่ได้ นักคน
มีผู้ใดผู้บ่
คนก็ได้สิบโตสิบกว่าโต
แต่ว่าซ่าว่าเห็นมากันแต่ละคนนี่เฮาเลยได้หลายกว่าหมู่
เอาเลย
ชาวปลายเฮาได้หลายกว่าหมู่
ก็สองคนเห็นแต่เจ้าผู้หาโตยังยากนะ
เออ เออ เฮาได้หลายกว่าหมู่
สี่คน
เขาเจ้าก็หลายแน่ก็สิบโตนะ
คนบ่แห้งเนาะ
เออ
บ่พอน้ำลงบ่เลิกมันบ่
แม่น โอ้ตัว ไข่สะเลย
เอาน้ำมาใส่อยู่บ่
เต็มหม้อพอดีกบตัวเดียว <laughs> โอ้ยคักแล้วคักแล้ว
ตัวเดียวได้เนาะ
เอออันนั้นมาเติมอีกจักหน่อย โอเคเลย
เจ้าบ่จักได้เห็นเจ้าขึ้นมาอยู่เฮิงเนาะ
ซอยหัวหอมเอาไว้ก่อน จะหน่อยปรุงมาก็พอได้ใส่เลย ผักบัวสดๆเฮาบ่ได้เอามานะ เอาแต่หัวหอมมา ใส่
เหยียบไล่ไม่งอดมาหน่อย
โอ้ยังอยากแข็งอยู่เลยในพานเลย
ต้มไหมวะ
แต่ว่าขามันก็ออกอยู่แต่ว่า
อืมขาออกอยู่
กบแข็งอีหลีกบอะไรดูนี่ บ่ต้องต้มต้องเต็มแล้วแหละ ห่อยามให้กินแหละ มันสมอยู่บ่
สมบ่แห้ง
เบิ่งซีมเบิ่งซะ แนวไหนสมแห้งสมคอย อืม ว่าสมบ่แห้ง ให้เจ้าสิเอาส่ำใด หือ ข้อยว่าสมควรแล้วข้อยว่าเรื่องสม อืม โอ้แมงเม่าออกอึ่งหาดก็ออกอีกแล้วนี่
อืม
ไปอีกบ่ไปจับอึ่งนี่
ยังคือ สิออกวะ
ซับเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกแล้วก็สิซัวเลย
วันนี้มีอยู่เจอเด้อโอ้ย
มีบ่ยุ่ง
เป็นดี
ขนาดเนาะยุ่งเนาะ อ่า สัวกบทุกคนเลย นี่นับมักลายหนึ่ง อืม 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 แตงของแกะเมา เออ อ่ะจับเจ้าที่เจ้าทางไปก่อน เยอะอยากช่วยเอ้ยมันของลูกร้านเลยมื้อนี้พวกลูกพวกร้านมานำกันสองคนมาขอกินขออยากนี่แหละขอคมนกกินขอหาอยู่หากินพอได้เมื่อสู่ขอบสู่ขั้วกินนั่นแหละ เอาใส่นี่เลยบ่ โอ้โห หอมมาเลย นี่สีหนัง อยากให้เห็นขา นี่ขา
คาโกคาโกบ่ดิ
อลังการ พูนขาโถย เจ้าคิดเบิ้ง ตัวใหญ่เลย เป็นจะได้รสชาติไปเลย
อืมคาคา
อืม อืม
อืม แมงเมาออกวะ
อืม ครับ ส่วนอึ่งนะ เขาก็เอาไว้ก่อน บางทีก็สิได้เอาเมื่อบ้านนะ อึ่งเขาก็สมควรอยู่ กินกันแต่กบนี่ก็โอเคแล้วนะ เขาคือสิกินบ่หลายดอกเนาะเขาเมื่อย <laughs>
อุ้ยสาวใหญ่จำเขาอยู่เนาะ
มื้อเช้าแดดเปรี้ยงร้อน ครับ มันซัดหาวแล้วมันแดด
แม่ ตัดออกห้ารุดดี
อืม
เดี๋ยวท้องทำมือแล่นลงแล้วบ่ะ
อ่า ออกเลยเนาะมันดูเนาะ
ออกออก
อืม
ถ้าฝนตกและผ้าห้องออกเราได้แล่นมัน มันบ่อยู่มัน มันตกมันตกกูเทือนมันบ่ได้ห้องเด้
โอ้ อืม
ตกผ้าห้องออกแล้วแหละมัน
โอ้เอาไปได้มีม้าครับเนาะ
อืมสร้างนะ ฟังเสียงเฮาแล้ว
อืม ในผ่านเพิ่นยังบ่ทันได้ออกอยู่ปานนี้ เป็นจังได๋บ่อิ่มบ่
บ่บ่บ่
โอ้ยเบิดซำเนาะฮะ
แป้ง
แป้นเลยหม้อก็ได้ถ้วยก็แป้นเอาโห
แป้งมีแต่แมงเมา
มันยังเมาจับมันเอาไหม <laughs> ยังเมา โอ้ย ฮะ บ่อิ่มกับมือเนาะใหม่เนาะ
อืม
มื้อก็จะได้ก็ขอมันมานแล้วมื้อนี่
ถูกมาเนาะ
อืมโชคให้มานแล้วมื้อนี่
ที่ใหญ่ใครไหม
อืมกินโลด เอาจัดไป ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันไปหาบ่อนพักบ่อนนอนเฮาฮู้อยู่พู้นแหละ ฮู้
ไฟพุ่นละ
อืม
ไฟเลย
นี่ก็เป็นด้านหิน เป็นบา บักใหญ่หนึ่งเลยบักยาวหนึ่ง